จากที่เราต่อเจ้ามอเตอร์มหัศจรรย์หรือว่าเจ้ามอเตอร์ Universal ร่วมกับแผงโซลาร์เซลล์เพื่อใช้กับปั๊มน้ำหรือว่าพัดลมอุตสาหกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อร่วมกับไฟบ้านนะครับ ไฟบ้าน เพื่อจะทดลองว่ามอเตอร์ตัวนี้รับกระแสไฟได้ตั้งแต่ 12 โวลต์ถึง 220 โวลต์นะครับ นี่คือการใช้งานมอเตอร์ร่วมกับปั๊มชักขนาด 2 นิ้ว เป็นปั๊มเพลาลอยหัวโข่ง โดยการใช้งานควบคู่กับไฟบ้านขนาด 220 โวลต์ มอเตอร์สามารถใช้งานกับระบบโซลาร์เซลล์และสามารถใช้งานกับไฟบ้านโดยการต่อตรงได้เลยครับ เราสามารถปรับให้มอเตอร์หมุนซ้ายหรือว่าหมุนขวาก็ได้ การ DIY ใช้งานมอเตอร์ไม่ว่าจะเป็นระบบโซลาร์เซลล์หรือว่าไฟบ้าน เราไม่ต้องเป็นช่างก็สามารถต่อใช้งานได้ง่ายๆครับ หากท่านใดสนใจเจ้ามอเตอร์มหัศจรรย์สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรมุมซ้ายด้านบน และสามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ หากเราจะนำปั๊มน้ำตัวนี้ไปต่อใช้งานกับระบบโซลาร์เซลล์เราก็แค่ยกไปทั้งชุด และใช้แผงโซลาร์เซลล์ 2-3 แผง บวกวัตต์ที่แผงรวมกันประมาณ 900 วัตต์ ก็สามารถใช้งานระบบโซลาร์เซลล์ได้เลย จะนำไปสูบน้ำเข้านาเข้าสวนเข้าไร่ ก็ทำเองได้ง่ายๆ ส่วนปั๊มน้ำชุดนี้ผมจะนำไปทำน้ำตกโซลาร์เซลล์นั่นเองครับ หรือบางครั้งผมก็จะนำไปสูบน้ำเข้านาเข้าสวนเข้าไร่ เปิดสวิตช์ทิ้งเอาไว้เมื่อมีแดดเครื่องก็จะทำงาน
หันตัวก็บ่ถืกซื่อๆดอก
ถืก